ห้องพักด้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หอผู้ป่วยในโรงพยาบาลสมิติเวชไชน่าทาวน์ขออนุญาตแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักดังนี้ค่ะ ห้องพักของเราจะมีปุ่มควบคุมแสงสว่าง สอง จุดด้วยกันนะคะ จะมีจุดแรกอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำค่ะ และจุดที่สองอยู่บริเวณหัวเตียงผู้ป่วยค่ะ ค่ะสำหรับห้องพักของเราจะมีจุดปรับอุณหภูมิภายในห้อง เปิดปิดและปรับอุณหภูมิห้องตรงจุดนี้นะคะ ท่านสามารถเปิดปิดและปรับอุณหภูมิห้องได้ตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ ส่วนภายในห้องพักของเราจะมีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สอง จุดด้วยกันนะคะ ภายในห้องพักจะอยู่ตรงจุดนี้ และจุดที่สองจะอยู่บริเวณหน้าประตูห้องพักค่ะของทุกห้องค่ะ ค่ะ และจุดควบคุมแสงสว่างของเราจุดที่สองจะอยู่บริเวณหัวเตียงนะคะ และนอกจากนี้บริเวณนี้ยังมีโทรศัพท์มือถือให้ท่านสามารถโทรติดต่อแผนกต่างๆ ภายในโรงพยาบาล เช่น แผนกการเงิน ห้องอาหาร และร้านกาแฟ ท่านสามารถดูรายการอาหารและเบอร์ติดต่อได้จากลิ้นชักตรงบริเวณนี้ได้เลยค่ะ และปุ่มขอความช่วยเหลือของเราจะมีให้บริการ สอง จุดด้วยกัน จุดแรกจะอยู่บริเวณหัวเตียง ท่านสามารถขอความช่วยเหลือได้ทันที โดยกดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ และจุดที่สองจะอยู่บริเวณในห้องน้ำ เชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ และปุ่มขอความช่วยเหลือ จุดที่สองของเราจะอยู่บริเวณห้องน้ำ ซึ่งในห้องน้ำจะมีสองจุดด้วยกัน จุดแรกจะอยู่ด้านนี้ค่ะ จุดที่สองจะอยู่ด้านนี้ค่ะ สำหรับเตียงผู้ป่วยของเราเป็นระบบไฟฟ้า ท่านสามารถปรับระดับเตียงได้ตามความต้องการค่ะ สำหรับห้องพักจะมีบริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สำหรับรหัส Wi-Fi จะอยู่บริเวณด้านนี้ค่ะ บริเวณตู้เสื้อผ้าจะมีบริการตู้เซฟ เพื่อให้ท่านเก็บสิ่งของมีค่าของท่านด้วยค่ะ ค่ะ และบริเวณภายในห้องพักจะมีบริการไมโครเวฟ ตู้เย็น เครื่องต้มน้ำร้อน และชากาแฟบริการให้ท่านด้วยค่ะ หวังว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายจากการบริการของเราค่ะ